ผมเป็นคุณครู มาเล่าความรู้ คุณครูสังคม ได้หมดมีทุกอารมณ์ หลากหลายหลากมุมสังคม เชิญมารับชมช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ เป็นนานเป็นครูก็ได้
พุงปลาสวาย
เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้ อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณนาน
ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ครัวคุณหนานนำเสนอเมนู
จะว่า
แกงอ่อม พุงปลาสวายนะครับอันนี้พุงนะครับมันล้วนๆเลยนี่ นะครับปลาสวายก็เป็นปลาหนังนะครับ แต่คนที่ชอบกินนี่ชอบกินแบบนี้ครับคุณหนานซื้อมาแบบ หนังๆเลยพุงๆนี่ครับแล้วก็มีเนื้อผสมด้วยนะครับถ้ามีพุงอย่างเดียวมันก็จะเลี่ยนนะครับ มาดูเครื่องปรุงครับผมที่เราจะทำการตำนะครับอันแรกอยู่ในครกแล้วครับกระเทียม ข่า ตะไคร้ รากผักชี พริก แล้วก็เม็ดผักชีที่เราจะใส่นะครับอันนี้เราจะเป็นท็อปปิ้งทีหลังนะครับอันนี้ก็จะมีตะไคร้ซอยแล้วก็ ดอกข่านะครับดอกข่านี่เด็ดๆนะครับถ้าข่าไม่สมบูรณ์จริงๆจะไม่ออกดอกแบบนี้นะครับ ต้องไปหานะครับบางที่เขาขายในตลาดเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปตำกันนะครับตำเครื่อง แกงอ่อมปลาวันนี้นะครับ ไปครับเริ่มตำครับ กระเทียม ตำก่อนครับตำให้เหลือก ให้ละเอียดแป๊บ จากนั้นครับผม เตรียมเลยครับตะไคร้ครับ ใส่ลงไป ข่าครับ เน้นหน่อยนะเพราะว่า ปลาเนี่ย จะมีความคาวนะครับปลาทุกชนิดครับเวลาทำอาหาร จะต้องใส่ตะไคร้เยอะๆครับ เพื่อดับความคาว เดี๋ยวมันจะมีวิธีดับความคาวอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวคุณไหนจะ จัดให้ดูแต่ตอนนี้ขออนุญาตตามนี้ก่อนนะครับ บรรเลงเพลงโขกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเอามาลงกันแล้วก็ โขลกเลยครับ ต้องบริหารข้อแขนหน่อย แต่ถ้าเขาทำอาหารแบบ เขาทำขายอะไรเขาก็ไม่โขลกนะครับเขาก็จะปั่นเอาตัวสมัยเนี้ย แต่เรา ต้องคลาสสิกแบบนี้ครับ ตำในโคกหินครับผม เดี๋ยวเราไปรอจน ตอนที่พร้อมที่จะ ปรุงหรือว่าพร้อมที่จะแกงแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ ผมต่อไปมาเริ่มทำขั้นตอน ของเมนูวันนี้นะครับ สำหรับเมนู แกงอ่อม พุงปลาสวาย นะครับ พุงนี่มันสุดยอดเลยนะครับมันมีแต่ มันๆถ้าใครชอบนะครับแต่คุณอ่านนี่ครับ คุณอ่านจะใช้ น้ำมันแบบนี้นะครับคือเป็นน้ำมันหมูที่เจียวเองนะครับมันจะหอมครับ เจียวเองเรายังได้กากหมูมากินนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ ใช้ไฟแรงเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟแรงเลย รอให้น้ำมันร้อนนะครับ ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนก็ เตรียมน้ำพริกครับพริกที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ละเอียดแล้วนะครับ ละเอียดมาก ทำอาหารขอร้องอย่างเดียวนะครับขอให้ สะอาดนะครับ หลักใหญ่ใจความสำคัญของการทำอาหารให้น่ากิน นะครับไม่ว่าจะทำกินหรือทำขาย เน้นความสะอาดครับ ถ้าไม่สะอาดนี่เดี๋ยวจะท้องเสียนะครับ นี่ก็ใส่น้ำ เติมนะครับ นี่ครับ จากนั้นเบาไฟเล็กน้อยครับ นี่ครับผมพริกที่เราตำแล้วก็เตรียมนี่ไว้ด้วยนะครับนี่ก็คือ นี่จะเป็นพริกแกงนะครับพริกแกงที่ซื้อมาจากตลาดใส่ไม่ใช่ว่าต้องการรสชาตินะครับต้องการสีสันครับผมใส่ลงไปเลยครับ ผัดให้เข้ากันครับ ไม่ต้องปรุงรสอะไรทั้งนั้นนะครับตอนนี้นะครับผัดอย่างเดียวครับ เบาไฟครับ ทำอาหารนี่ สังเกตหนึ่งอย่างนะครับ <coughs> กำลังจะพูดถ้าจามนี่อร่อยแน่ <laughs> ผัดครับ ไม่ต้องกวนไหม้นะครับ ผัดให้เครื่องมันหอมนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องกวนไหม้นะครับ ทำอาหารต้องเตรียมน้ำเตรียมอะไรไว้นะครับ นี่ครับ พอได้ที่แล้วนะครับนี่ครับผมวัตถุดิบของเราพุงปลาสวายบวกกับ เนื้อด้วยนะครับเอาพุงอย่างเดียวมันจะเลี่ยนนะครับต้องใส่เนื้อด้วยใส่ลงไปเลยครับ รีบคนนะครับ รีบคนให้มันน้ำพริกมันเข้าเนื้อครับ เพราะว่าถ้าน้ำพริกไม่เข้าเนื้อเดี๋ยวถ้าปลามันสุกเนี่ยมันจะเละนะครับ รีบคนเลยอย่าเพิ่งปรุงไม่ต้องปรุงอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยปรุงนะครับ เราให้มัน ดูเนื้อปลามันได้ที่แล้วเราค่อยปรุงนะครับ เห็นไหมครับโอ้ยดูครับ เด้งเด้งยั่วยั่วครับดู ตกทำไมเนี่ย ตกไม่ต้องเอาขึ้นมาครับ <laughs> สกปรกนะครับ เน้นเรื่องความสะอาดนะครับ นี่นะครับให้เห็นปลามันเริ่มเด้งๆแบบนี้นะครับ ใส่เครื่องปรุงเลยครับซีอิ๊วขาวครับ เวลาคนทำอาหารนี่จะรู้นะครับว่าเวลาเรากะปริมาณอะไรเท่าไหร่นะครับ ซอสฝาเขียวครับใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มความเข้มข้นเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ น้ำมันหอยนะครับจะสังเกตว่าตอนคุณหนานตำน้ำพริกเนี่ย คุณหนานจะไม่ใส่เกลือเลยนะครับเพราะว่าเครื่องปรุงหมูเนี่ยจะมีรส ของความเค็มอยู่แล้วนะครับ ผัดครับ อุ้ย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  อะไรที่มันตกทิชชู่จัดการให้หมดครับ ผมไม่ชอบที่สุดคือทำอาหารแล้วสกปรกนะครับไม่น่ากินนะครับ ต้องเช็ดทิ้งให้หมดครับ นี่ปล่อย ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ จากนั้นเร่งไฟให้แรงที่สุดเลยครับ แล้วไม่ต้องคนนะครับ นี่ไม่ต้องคนนะครับเฉยๆไว้ นะครับ ปล่อยให้ไฟแรง เต็มที่เลยนะครับ ปล่อยให้ไฟแรงๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นสูตรเด็ดนะครับ เวลาเราทำอาหารที่เป็นเนื้อยิ่งเป็นอาหารป่ายิ่งต้องใส่นะครับเรียกว่า เป็นปลาเป็นอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องใส่นะครับ นี่ครับผม สูตรเด็ดมันมีจะอีกครับ ใส่ลงไปแล้วราดลงไปเลยครับ เตรียมน้ำล้างครกเลยครับ ตอนนี้เนื้อปลาเริ่มได้ที่แล้วครับ น้ำล้างครกใส่ไปเลยครับ เบาไฟนิดหน่อยครับ เมื่อกี้เราต้องการให้มัน ไฟเนี่ยให้มันทำให้ปลาเนี่ยจะได้ไม่คาวนะครับ ไม่ต้องหาภาชนะใส่น้ำเอาโคกนี่แหละครับ ตวงน้ำมาใส่เลยครับ ใส่ลงไป พอประมาณนะครับ หรือว่าตามที่เราจะ ต้องการ แบบไหนนะครับ บางคนก็ชอบแบบคลุกคลิก แต่คุณนานชอบแบบซดน้ำครับผม ใส่ลงไปเลยครับนี่ จากนั้นรอครับผม เร่งไฟแรงเลยครับ เช็ดตลอดนะครับ อย่าให้มันสกปรกดูแล้วไม่น่ากินนะครับ เราทำเอง กินเองนะครับ ต้องให้สะอาดนะครับ ผมไม่ชอบที่สุดคือ เห็นแล้วมันขัดใจนะครับ สกปรกอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวรอนะครับ รอให้ปลาสุกแล้วก็น้ำแกงเดือดนะครับ ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเบาไฟนิดหน่อยนะครับ ปลานี่แป๊บเดียวแล้วก็สุกนะครับ ไม่ต้อง ใส่ ไม่ต้องให้มันจน แกงนานนะครับ นี่ครับ ลูกโดดใส่ลงไปเลยครับ ตะไคร้ซอย ดอกข่าแล้วก็ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยครับ ทุกคนดูครับ ตรงนี้ ดูความแซ่บดูความแซ่บ นี่นะครับ สุดท้ายครับ ต้นหอมผักชีครับใส่ลงไปเลยครับ ปิดไฟเลยครับ แค่นี้ครับ ความอร่อยอร่อย สุดยอดเลยครับ ครับกินข้าวด้วยกันครับโอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับ ซื้อมา20 บาทนี่ครับ กับแกงที่เราทำตะกี้นะครับนี่ คนเฒ่าก็กินได้นะครับ รับรองว่ามีกระดูกพุงปลาล้วนๆ กับผักป้อมหั่น สุดยอดเลยครับ นี่เราให้ดูครับพุงปลาล้วนๆครับ เปิดร้านครัวครูหนานดีก้า อร่อยครับ เย็นมาจะให้ไปซื้ออาหารที่ไม่มีครับทำเองกินเอง ดูนี่ครับ พุงยั่วๆ ผักป้อม มองใจครับ มีลูกโดดด้วย เดี๋ยวขออยากกินข้าวกันนะครับเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับวันนี้ ไปเที่ยวมาแล้วก็มาทำอาหาร ให้เพื่อนๆดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับและจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับทั้ง ใน ช่องทางหลายๆช่องทางนะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ครูหนานขออนุญาตกินข้าวครับ สวัสดีครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ